สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการซื้อที่ดินของประเทศอเมริกากันบ้างดีกว่า เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวการซื้อ阿拉สกาถูกไหมที่อเมริกาเนี่ยได้ทำการซื้อจากรัสเซียมาในราคา เจ็ด ล้านดอลลาร์ครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการซื้อที่แบบรัสเซียเนี่ยขาดทุนแบบย่อยยับนะครับผม คือแบบไม่รู้จะแบบว่าขาดทุนยังไงเลยนะครับถูกไหมเพราะว่า阿拉สกาเนี่ยเป็นแหล่งน้ำมันนะครับผมเราซื้อมาในราคาแค่แบบ เจ็ด ล้านดอลลาร์คือแบบถูกจัดนะครับผมแบบถูกโคตรโคตรอ่ะแบบถูกไม่รู้จะถูกยังไงแล้วนะครับผมแล้ว เจ็ด ล้านดอลลาร์ในยุคนั้นเนี่ยอะเอาเลขจริงๆเลยคือ เจ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ในยุคนั้นเนี่ยตีเป็นเงินในปัจจุบันเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์นะครับผมก็ไม่ได้แพงอะไรเลยอ่ะเทียบกับของที่อยู่ในนั้นเนี่ยคือแบบคนละเรื่องตีเป็นเงินไทยเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ก็ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทคือจิ๊บจิ๊บถูกๆนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เองอ่ะชาวรัสเซียหลายๆคนยังคงเสียดายอยู่เลยแล้วก็ถ้ารัสเซียยังคงครอบครอง阿拉สกาต่อไปเนี่ยคือที่ดินมันก็ไม่ได้อยู่ไกลกันถูกไหมจากรัสเซียเนี่ยรัสเซียก็ยังสามารถ maintain power เอาไว้ได้ก็คือต่อให้ไม่ขายให้อเมริกาไปเนี่ยนะครับรัสเซียก็ยังสามารถรักษาอำนาจให้阿拉สกาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียได้โดยที่ไม่ได้ถูกประกาศอิสรภาพหรือแยกตัวออกไปเป็นประเทศนั่นก็เป็นความเสียหายมากๆของรัสเซียแต่ในคราวนี้เองเนี่ยในทางกลับกันเนี่ยนะครับผมมันมีอีกหนึ่งกรณีเกิดขึ้นนะครับคืออเมริกาเนี่ยได้ซื้อที่ดินจากฝรั่งเศสมานะครับบริเวณตรงลุยเซียนาตรงนี้เองเนี่ยเหตุการณ์นี้เรียกกันว่าลุยเซียนา Purchase นะครับในตอนนั้นเองฝรั่งเศสเนี่ยต้องการเงินเพื่อเอามาทำสงครามกับอังกฤษแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมเกิดกลายเป็นสงคราม Third Coalition แทนก็คือไปสู้กับรัสเซียไปสู้กับออสเตรียสวีเดนรวมไปถึงเนเปิลแทนนะครับก็คือเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาความแตกต่างสำคัญเลยก็คือ阿拉สกาเนี่ยอยู่ใกล้รัสเซียและรัสเซียสามารถ maintain control ไว้ได้ถ้ายังมีอยู่ถึงปัจจุบันถูกไหมแต่แตกต่างกันฝรั่งเศสเนี่ยนะครับผมขายลุยเซียนาไปลุยเซียนาที่ขายไปเนี่ยมีพื้นที่กว่า สอง ล้านตารางกิโลเมตรนะครับก็คือใหญ่กว่าไทยประมาณ สี่ เท่าขายไปในราคา สิบห้า ล้านดอลลาร์ซึ่งถ้าดูเป็นแบบราคาต่อไร่มาแล้วเนี่ยคือแบบฝรั่งเขาจะคิดราคาเป็นต่อเอเคอร์นะก็ตกประมาณเนี่ยแบบอยู่แถวๆต่ำกว่าประมาณ สาม เซนหน่อยๆนะครับผมต่อหนึ่งเอเคอร์หนึ่งเอเคอร์เนี่ยประมาณ สองจุดห้า ไร่นะครับเท่ากับว่า หนึ่ง ไร่เนี่ยนะครับผมน้อยกว่า หนึ่ง สตางค์อีกนะครับในการที่อเมริกาซื้อมาจากฝรั่งเศสเนี่ยเป็นดินแดนที่ใหญ่มากๆและมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยก็เยอะมากๆด้วยเหมือนกันถึงแม้ว่าเป็นส่วนกลางๆของอเมริกาที่อาจจะไม่ได้เจริญเท่าฝั่งแบบ East Coast หรือว่า West Coast อะเนาะที่มีแบบนิวยอร์กมีแคลิฟอร์เนียอยู่อะไรแบบนั้นแต่ก็ถือได้ว่าเป็นดินแดนกึ่งกลางของอเมริกาที่อเมริกาเนี่ยยังไงก็ต้องมาให้ได้ถูกไหมตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าอเมริกาคุ้มนะครับผมคือแบบซื้อที่ดินมาในราคาเฉลี่ยนะตอนนั้นเองอะไร่หนึ่งมึงซื้อมาไม่ถึงหนึ่งสตางค์อะคือแม่งถูกจัดนะครับผมตีเป็นเงินปัจจุบันเองเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้แบบมากไปกว่ากันเลยนะครับก็ตีเป็นเงินปัจจุบันเนี่ยสิบห้าล้านดอลลาร์ในยุคนั้นนะครับในช่วงปี หนึ่งพั พันแปดร้อยสาม เนี่ยโอเคตีมาอย่างแบบมูลค่าในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ก็สักหมื่นกว่าล้านนะครับซึ่งหารออกมาเป็นเอเคอร์แล้วเนี่ยก็คือเอเคอร์หนึ่งอ่ะหกสิบสี่เซนต์เท่านั้นเองแล้วถ้าจะหารเป็นไร่เนี่ยนะครับผมก็คือหนึ่งเอเคอร์เท่ากับ สองจุดห้า ไร่ถูกไหมก็ต้องเอาหกสิบสี่เซนต์เนี่ยหาร สองจุดห้า ไปนะครับก็ตกหนึ่งไร่เนี่ยยี่สิบห้าเซนต์เท่านั้นเองในเงินปัจจุบันตีเป็นเงินไทยนะไร่หนึ่งเนี่ยห้าสิบตังค์ครับห้าสิบตังค์จริงๆถูกมากนะครับผมแต่หลายๆคนเนี่ยก็ได้มองว่าโอเคฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะโหโคตรไม่คุ้มเลยอารมณ์เหมือนรัสเซียหรือเปล่าแต่ก็มีหลายๆคนเนี่ยมองว่าฝรั่งเศสเนี่ยโคตรคุ้มเลยเหมือนกันนะครับเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งเลยเนี่ยดินแดนตรงนั้นเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยท่านลากมาจนปัจจุบันนะยังไงก็ต้องประกาศอิสรภาพหรือว่ารวมกับอเมริกาไปอยู่แล้วแหละมันเป็นดินแดนที่แบบฝรั่งเศสไม่สามารถ maintain อำนาจเอาไว้ได้นะครับตรงนี้เองเนี่ยขายไปเอาตังค์มาทำสงครามดีกว่านะครับผมแล้วก็เป็นสงครามเพื่อปกป้องประเทศตัวเองจากการรุกรานของเราระบอบกษัตริย์ในยุโรปด้วยถูกไหมตอนนั้นนโปเลียนเนี่ยก็ถูกยุโรปลุมทึงกันใหญ่เลยนะครับอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งก็คือฝรั่งเศสเองเนี่ยไม่สามารถ maintain อำนาจตรงนั้นได้นะครับผมถ้าลากมาจนปัจจุบันเนี่ยยังไงตรงนั้นเนี่ยตรงลุยเซียนาเนี่ยก็ไม่ใช่ดินแดนประเทศฝรั่งเศสอย่างแน่นอนนะครับจากนั้นเองเนี่ยอย่างที่สองก็อย่างที่บอกไปนะครับฝรั่งเศสต้องการเงินมาทำสงครามเพื่อปกป้องดินแดนแม่ก่อนคือแบบอ่ะตัดหางไปตัดไปก่อนเถอะเอาตัวให้รอดก่อนนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันคือแบบขายผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนนะอันนี้ก็สำคัญนะถูกไหมจากนั้นเองครับอีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือฝรั่งเศสเนี่ยก็เหมือนหลอกขายอเมริกาเหมือนกันนะครับอาจจะหารออกมาเนี่ยโหเงินปัจจุบันแม่งไร่ห้าสิบตังค์เองหารเป็นเงินยุคก่อนที่แม่งไร่หนึ่งไม่ถึงหนึ่งสตางค์ด้วยซ้ำไปแต่ไอ้ดินแดนตรงนั้นที่ฝรั่งเศสแม่งตีเส้นใหญ่ๆมาเนี่ยนะครับขนาดสองล้านตารางกิโลเมตรเนี่ยตีเป็นไร่เนี่ยเลขถั่วๆเลยนะครับก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านไร่นะครับฝรั่งเศสอ่ะแม่งก็ขีดไปอย่างนั้นแหละว่ากูได้ดินแดนมาเท่านี้นะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะฝรั่งเศสอ่ะไม่ได้มีอำนาจในการปกครองทั้งดินแดนตรงนั้นนะครับผมเพราะว่าฝรั่งเศสไม่ได้มีกำลังมากขนาดนั้นนะครับฝรั่งเศสเนี่ย control ดินแดนได้จริงๆอ่ะแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นและดินแดนส่วนอื่นเนี่ยก็ถูกอาศัยอยู่โดยชาวอินเดียแดงนะครับก็คือแบบกูเคลมว่ากูได้เยอะอะแต่จริงๆแล้วอำนาจในการควบคุมจริงๆอ่ะมีกระจ่อยเดียวนะครับผมก็เลยทำให้อเมริกาเนี่ยก็เลยซื้อมาถูกไงเขาเลยขายถูกไงเพราะรู้อยู่แล้วว่าเอ้ยอำนาจที่ตัวเองมีจริงๆอ่ะมันไม่ได้มากขนาดที่ครอบคลุมได้ดินแดนทั้งหมดก็เลยขายไปดีกว่านะครับก็เลยกลายเป็นว่าเป็นดีลที่อาจจะ win-win นะอเมริกาก็ win ฝรั่งเศสก็ win นะครับแล้วแต่มุมมองของคนนั่นเองและนี่ก็คือเหตุการณ์ Louisiana Purchase ที่ได้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเกร็ดประวัติศาสตร์น่ารู้ในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันและหากท่านผู้ชมเนี่ยเฮ้ยอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับนโปเลียนทำสงครามกับยุโรปเนี่ยแนะนำเลยช่องใหม่ของผมกับชีวะนะครับ Battle of Humankind ลองไปติดตามกันได้รับรองว่าสนุกมันสะใจเร้าใจแน่นอนคือแบบว่าโคตรมันช่องนี้ตั้งใจทำมากๆคลิปหนึ่งนี่ยาวทุกคลิปนะขั้นต่ำคือ สิบห้า นาทีเลยนะครับก็ลองไปติดตามกันได้เลยและหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะสนับสนุน Mystery World ก็ง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแค่ ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันกดไลค์เนี่ยมันก็จะทำให้คลิปของเราอ่ะแบบถูก recommend ไปให้คนอื่นเยอะขึ้นด้วยนะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้
ขอส่งคลิปต่อไปให้พี่มอนก่อน
ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ